กราบนมัสการพระคุณเจ้า และคุณแม่ชี กับ
สวัสดีญาติธรรม
ญาติธรรม สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับผม
ผมชื่อ
ชื่อจักวรรดินะครับสัมมณีดีละสา
อาชีพ
อาชีพขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อายุ
อายุ50
ไปต้องถามยันจบบทเนี่ยวะ เดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวซะหน่อย อ้าวเหตุที่ได้มาเพราะอะไร
เห ตุ ที่มาก็รับปากกับพระอาจารย์ไว้ ว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วครับผม
พระอาจารย์ชื่อ
พระอาจารย์หานครับ อยู่ที่วัด ประชานิยม
อ๋อพระ
จังหวัด กาฬสินธุ์ครับผม
โอ้มาจากกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ครับผม
อ้าว มาแล้วมาถึงแล้วเป็นไงบ้างวันที่1 2 3
มาถึงก็ตื่นเต้นนะครับ ไม่เคยมาก็มาครั้งแรก ก็กล้าๆกลัวๆ มาวันแรก ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแต่ ปฏิบัติตัวตามปกติ แล้ววันที่สอง ก็ไปทำยกมือนี่นะครับผมอยู่ในห้องมืดๆกับเพื่อน ก็เห็นไอ้ตัวรู้ตรงหัวเข่า มันสัมผัสได้ วันที่สองนะครับ
ห้องมืดๆนี่ที่ไหน
แล้ววัน
ห้องมืดๆนี่
ยกมืออยู่ในห้องนอนครับผม
โอ้ทำตอนกลางคืน
ทำตอนกลางคืนครับผม
นึกว่าแอบไปนอน ต่อไป
แล้วไอ้ <coughs> วันที่สามนะครับก็ วันแรกที่เจอ ก็รู้สึกอยู่แต่เอ๊ะมันใช่ไหมก็สงสัยเนาะ จากที่ไม่เคยมา แต่วันที่สองก็เจออีกไปยกขวดน้ำมันรู้สึกปั๊บเหมือนไฟช็อตเนี่ย ยกขวดน้ำเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ เราก็เลย สงสัยอีกก็เลยถามพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าไม่ต้องยึดนะ แค่รู้สึกก็พอแล้ว พระอาจารย์ก็บอกอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้เลยแบบสัมผัสปิ๊บแค่นี้ แค่รู้สึกแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ตัวที่ เป็น ยังไงล่ะเขาเรียกอะไร ตัวที่สุขเนาะตัวที่สุขมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ มันไม่เยอะนะครับผมพอรู้สึกแค่นั้นเอง แล้ว วันที่สี่ก็ ไปเจอ ตอนเช้า หลับตาแล้วทำตัวนี้ ก็จะ ไปเห็นโครงกระดูกนะครับ โครงกระดูกแต่ว่าข้างในมีไส้ไตตับพุงครบหมดเลย แล้ว ทีนี้ก็ปล่อยวางปล่อยผ่าน พอตกตอนบ่ายก็ไม่มีอะไร แล้ววันที่ห้า ไม่มีอะไร วันที่ห้ามีนิดหน่อย แต่วันที่หกนี่คิดอย่างเดียวเลยมีแต่ความคิด วันที่เจ็ดตอนเช้าดีอยู่เป็นอุ่นๆใน ร่างกาย แล้วก็ เจอพี่สาวด้วย พี่สาวไม่รู้มาจากไหนมา ก็มาอยู่ตรงนั้น
เจอที่ไหน
อยู่ในทางจงกรมครับ พี่สาวที่ ตายไปแล้วนะครับพระอาจารย์
นึกถึงเฉยๆใช่ไหม
ไม่ได้นึกครับผมมันเป็นภาพขึ้นมาเลย ครับผม
เป็นภาพนิมิต
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ได้คิดอะไรก็เดินไปปกติธรรมดาแต่ว่าเขามาให้เห็นเอง ไม่ได้คิดอะไรครับผม
เมื่อก่อนเคยปฏิบัติยังไงมาก่อนหรือเปล่านี่
แต่ก่อนก็เคย ปฏิบัติอยู่ครับผม แต่ไม่เหมือนที่นี่ที่นี่มันเห็นไว แต่อยู่ที่โน่นต้อง3 วันขึ้น ถึงจะเห็นอย่างเงี้ยครับ
เมื่อก่อนปฏิบัติแบบไหน
เมื่อก่อนปฏิบัติพุทโธครับผม พุทโธนี่คือถ้าปฏิบัติพุทโธ ท่านจะ ทำให้แน่น เวลาเรา ทำพุทโธต้องทำให้แน่น ต้องทำให้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอย่างเงี้ยครับ
ทำมากี่ปีเนาะปฏิบัติพุทโธนะ
10 กว่าปีครับผมเกือบ20แล้ว
ต่อเนื่อง
ต่อครับผม ท่านให้ทำต่อเนื่องแล้วก็เราก็เอามาทำที่บ้านก็ทำเป็น อากาลิโกนะครับผมคือ ทำตลอดเวลาทุกลมหายใจอย่างเงี้ย แล้วก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทอย่างเงี้ยครับผม
แล้วพอมาปฏิบัติแบบแนวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกตัวเองรู้สึกกับวิธีการนี้ยังไง
พอ ครับ ก็ดีนะครับผม มา ที่นี่นะ หลวงตาก็เมตตาเนาะผมก็กลัวหลวงตาเนาะมาวันแรกท่านบอกให้ทิ้งหมดเลย <laughs> ผมก็กลัวเนาะ พออยู่มาอยู่มาเอ๊ะหลวงตาก็เมตตาก็พูดตรงเหมือนกันกับ ทุกองค์ที่ไป สัมผัสมา ก็โอเค วัดป่าโสมพนัส ก็ ดีมากเลยครับผม แค่มาแค่วันสองวันก็เจอแล้วอย่างเงี้ย สัมผัสได้ถึงหัวใจครับ
มั่นใจไหมวิธีการนี้
มั่นใจครับผมผมมั่นใจครับผม
จะมาอีกไหม
มาครับ
นี่อยู่ต่อหรือเปล่า
ยังครับผมไปเคลียร์งานก่อน
เอา โมทนา